เราจะพาไปกินอาหารสุดหรูเลย แต่งตัวชุดสูทสุดเท่สุดหล่อเลย แต่ในความเป็นจริงคือเราจะพาไปกินอาหารข้างทางครับ บอกเลยว่าข้างทางของจริง
ไม่ใช่กินไม่ได้ปกติเขาก็กินอยู่แล้วแต่ทำไมเธอมาบอกเขาว่าไปกินอาหารหรูพาไปดีๆร้านไหนพาไปดีๆไม่รู้ว่าแกล้งว่าทำเป็นแบบ
เร็ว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  ร้านนี้แน่ อาจจะกินอะไรก็สั่งเลยครับอ่ะ
มาหลอกแบบนี้เธอ
ก็วันนี้นะครับอยู่กับบอสคนเดียวนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเราจะมาแกล้งแฟนกันครับทุกคนอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอยู่นอกบ้าน คือไม่ได้เรียกว่าแกล้งแฟนครับทุกคน คือวันนี้เราแค่จะมาหลอกแฟนครับ เออ หลอกแฟนมันดูหนักกว่าแกล้งแฟนเองเนอะเออ คือวันนี้เราจะหลอกแฟนว่าเราจะพาไปกินอาหารสุดหรูเลย แต่งตัวชุดสูทสุดเท่สุดหล่อเลย แต่ในความเป็นจริงคือเราจะพาไปกินอาหารข้างทางครับ ข้างทางครับ ข้างทางครับ แบบสตรีทฟู้ดข้างทางเลย หลอกให้แต่งตัวแบบดีๆไป ถ้าจะให้นัดใส่ชุดสูทนัดคงไม่ใส่หรอก คือชุดสูทไม่มีใครมาแต่งแบบชีวิตประจำวันใช่ไหมบอสเลยให้เพื่อนแบบเปลี่ยนรูปโปรไลน์เปลี่ยนชื่อไลน์แล้วแกล้งเป็นแบบคนติดต่องานมา ติดต่อมาทางบอสนี่แหละ นี่นะครับทุกคนเราคุยไว้หมดแล้ว บอสคิดไม่อย่างดีแล้ว นี่เรามีหลักฐานพอที่จะให้นัดเชื่อใจเรา อ่ะ รับรองว่าวันนี้สนุกแน่นอนครับทุกคน ทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บอลนะครับ โดยการกระทืบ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 ไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเหนื่อยไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหานัดกันดีกว่า
A few moments later.
อ้าว แต่งตัวไปไหนเนี่ย
เอ้ย ลืมเลยว่าวันนี้มีงานเธอ
งานอะไรอ่ะ
เอองานเร่งด่วนมากมันจะถึงเวลาแล้วเนี่ย
แล้วงานอะไรเธอไม่เห็นอะไรบอกอะไรเขาก่อน
เขาลืมบอกเลยเขาลืมเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมันมีงานติดต่อมาว่าให้แบบเออให้เราไปร้านรีวิวร้านอาหาร
ร้านอาหารไหน
เออเป็นร้านอาหาร
จริงปะเนี่ย
จริงร้านอาหาร
ไหน
เนี่ยมีลูกค้าติดต่อมาว่าอยากให้แบบเชิญคุณบอยกับคุณนัทไปรีวิวร้านอาหารแบบเป็นสไตล์อะเห็นไหมเป็นสไตล์ฝรั่งเศสดูรูป
โอ้ย
ดูรูปร้านเขาดิ
โอ้ยร้านเวอร์มาก
เออต้องไปวันนี้เลย
นี่นะชื่อร้านว่าอะไรอ่ะ
ร้านลองกระเบอร์เลยนะจำไม่ได้หรอ
ต้องกับเบอร์ไหนไม่เคยได้ยิน
เออจำไม่ได้
เออแต่แต่ร้านหรูมาก
นั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรูปก่อนโอ้ยตื่นเต้นนะ
ใช่เชิญไปรีวิวร้านอาหารเลยก็คือให้เราแบบทำคลิปรีวิวร้านอาหารให้เขาเลย
เออเหมือนแบบไปกินดินเนอร์อย่างงี้เหรอเฮ้ย
ใช่แต่เขาบอกว่าอยากให้เราอะใส่ชุดสูทให้ใครคนใดคนหนึ่งใส่ชุดสูทก็ได้คุณบอสหรือว่าคุณนัทก็ได้เขาว่าให้เธอใส่ชุดสูทดีกว่าเพราะเธอเพิ่งไปตัดชุดสูทมาใหม่ไม่หรอ
ไม่เอาไม่ค่อยชอบใส่ ป้าปกติเธอใส่ตลอดชุดสูทอะชุดอะไรอย่างเงี้ยชุดเต็มเต็มเธอชอบใส่อยู่แล้ว
ไม่ได้ตอบอะไร ก็ให้เธอเดี๋ยวเขาเป็นตากล้องให้ไงให้เขาเป็นตากล้องให้แล้วเธอก็ถ่ายแบบแนะนำร้านอาหารเฉยๆแน่ก็ใส่ชุดสูทไหมอ่ะเดี๋ยวอ่ะ
แน่นะ ชุดเต็มเลยเหรอ
เออเดี๋ยวใส่เป็นเพื่อนก็ได้อ่ะโอเค
อ่าได้
เอองั้นขึ้นไปเปลี่ยนชุดสูทเร็วๆเอาแบบหล่อๆเลย
โอ้ยก็ ก็รีบไปแต่งตัวให้เขาด้วยดิไป
เออเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปแต่งด้วย
เร็ว
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวตามไป
เร็วเร็วเร็วเขาหาไม่เจออยู่ไหนแล้วเนี่ย
แผนสำเร็จแล้วครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่านัดจะโมโหแค่ไหนถ้าไปเจอร้านอาหารสุดหรูสุดหรูแต่อยู่แบบ ข้างทางข้างทาง ข้างทาง
One hour later.
โอ้โห ใส่ชุดนี้คือเหมาะกับการไปกินมื้อนี้มากอะ
ก็เขาตื่นเต้นมากเธอเธอบอกว่าเป็นร้านอาหารสุดหรูและที่สำคัญเลยคือเป็นอาหารแบบฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้
ใช่ฝรั่งเศสเลยเหมือนผู้ดีอังกฤษอะมันแบบสูตรน้ำตาลเนคไทสีแดงคือเหมาะมาก
แน่นอนเลย สไตล์ฝรั่งเศสอะไรเงี้ยคือเขาแบบอยากไปมากเพราะว่าชื่อร้านอะไรของเธอเขายังไม่ค่อยเข้าใจเลยเนี่ย
แล้ว เขาก็จำไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย
อยู่แถวไหนก่อนอะ
อยู่แถวเนี่ยใกล้ๆบ้านเลยใกล้ๆบ้านจริง
ใกล้ใกล้บ้าน
เออถ้าไกลเขาคงไม่พาไปหรอก มีมีร้านอาหารแบบร้านหนึ่ง
ใกล้บ้านมีด้วยเหรอร้านหรูขีนาดนั้นอะ
ม เขาขับผ่านอยู่แต่ตอนนั้นเธอนอนหลับไงเธอแบบเธอนอนหลับเออเธอนอนหลับเธอคงไม่เห็น
เวอร์มากเราชุดนี้เป็นไงเข้าหรือยังเร็วๆเขาเตรียมตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยเข้าสุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรนาฬิกามาจากไหนแอบสั่งมาตอนไหนแอบสั่งมาตอนไหน
ก็แอบสั่งมาสักพักแล้วแต่ว่าเออยังไม่ได้ลองใส่ก็เลยแบบมาลองใส่ครั้งนี้ดูแล้วมันแบบเข้ามากดูดิเห็นปะ
เข้าจริงวะสวยจริงวะ
เออ นี่แหละ นี่คือ Ticwatch Pro สาม นะครับผมทุกคน คือมันเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่โคตรล้ำเลยนะตอนนี้ทุกคน ดีไซน์สวยเรียบหรูดูแพงมาก คือน่าจะใส่กับชุดแบบนี้ชุดสูทที่น่าใส่อยู่นี้ ก็คือมากก็คือแบบเป๊ะมาก แต่ถ้าน่าจะใส่เป็นชุดธรรมดาบอกได้เลยว่าชุดธรรมดาชุดนั้นน่ะจะกลายเป็นชุดที่แบบดูปังขึ้นมาทันทีเลยครับทุกคน ตัวแค่นี้เนี่ยเล็กๆแบบนี้เนี่ย แต่ถ้าใครซื้อไปใช้เนี่ยนัดการันตีได้ถึงความคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับ นัดลองเล่นไปแล้วเนี่ยคือรู้สึกแบบประทับใจชอบมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมาตอบไลน์ในนี้ก็ได้ด้วยนะ และที่สำคัญเลยทุกคนรับสายได้ด้วย รับสายแล้วคุยผ่านนี้ได้เลย เราสามารถที่จะวัดอัตราการเต้นหัวใจ หรือจะเป็นการแบบออกกำลังกายอ่าทุกคนต้องแบบออกกำลังกายอยู่แล้วใช่ไหมครับตัวนี้เนี่ยคือตอบโจทย์สุดๆ แม้กระทั่งการนอนหลับ เออ นอนหลับเนี่ยสามารถที่จะวัดได้เลยว่า เรานอนหลับไปกี่ชั่วโมง เราแบบหยุดหายใจหรืออะไรยังไงไหมตัวนี้รู้หมดเลย คือมันดูแพงไหมทุกคนอ่านี่ นี่ให้ดูหน้าจอเลย คือความดูแพงดูดี ทุกคนอาจจะแบบเอ้ยหน้าจอเหรอ มันก็ดูแบบธรรมดาใช่ไหม แต่ถ้าทุกคนได้ลองมาเลือกดูนะ เปลี่ยนหน้าจอได้หลากหลายมากมายเลย สมมตินะ อันนี้นะใส่เป็นผู้ชายใช่ไหมครับ สไตล์ดูเหมือนอาจจะเป็นผู้ชายเนาะ แต่ถ้าผู้หญิงใส่ก็เลือกหน้าจอให้มันดูหวานหวานดู soft ๆละมุนนีอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ราคาเนี่ยคุ้มค่ากับสิ่งที่ทุกคนจะได้ไปมากๆเลยครับ แนะนำเลยครับ Ticwatch Pro สาม แล้วมันมีต่อท้ายคำว่า จี พี เอส ด้วย ซึ่ง จี พี เอส ก็คือเราสามารถระบุได้ด้วยนะ ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงไหน มี จี พี เอส built in ในตัวให้ด้วย Ticwatch เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่นาฬิกานะแต่เขายังมีนี่จ้าเพื่อความ
ฮะ มีอะไรมีอะไร
อ่ะดูดูดูเพื่อความสวยหรูดูแพงแตนแตนแตน
มีอะไร เดี๋ยวคืออะไร
เหมือนแคปซูลยา
ฮะหูฟังเหร่อ
นี หูฟัง TicPod อ่า ใส่ไปปุ๊บเป็นไง
เอ้ยเข้าอ่ะแป๊บนึงเหมือนนักข่าวไปตอนนี้
เฮ้ย ใส่เข้าไปอีกปั๊บเป็นไง
อ่ะ ไปเลยนักข่าวชัด
<laughs> ซึ่ง TicPods ตัวนี้นะครับทุกคนคือระบบเสียงของเขาเนี่ยดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการรับสายคุยโทรศัพท์ผ่าน TicPods ตัวนี้เนี่ยง่ายไปเลยคือเสียงดีมากแล้วที่สำคัญนะเสียงดีกว่านั้นอีกคือตอนที่เราฟังเพลงทุกคนฟังเพลงนะจากจะบอกกันเลยว่ามันแบบสุดๆอะได้เบสได้เสียงนักร้องได้เสียงดนตรีแบบชัดเจนมากๆและที่สำคัญฟีเจอร์ของเขาไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะเขาเนี่ยสามารถทำได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นแบบส่ายหน้าพยักหน้าอะไรอย่างนี้ไม่รับสายก็ได้
ๆเฮ้ย
จริง
จริงดิ
ปังมากบอกเลยเจ้าอื่นยังทำไม่ได้นะ
เฮ้ย
จริงเงียบเลยนะเจ้าอื่นยังทำไม่ได้ทุกคน
อ่ะ
TicPods TicWatch เนี่ย คือใครใส่ไปไหนก็ยังไง คือมีคนทักแน่นอนเฮ้ยซื้อที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ยบอกกันเลยว่าเข้าไปหาซื้อได้เลยทุกคนเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับแต่ว่าตอนนี้เร็วๆเขาหิว
เออปังจริงว่ะ เอ้ยรีบรีบเลยรีบเลยลืมเวลาเนี่ยรีบแล้ว
ทั้งหิว ตอนนี้ทั้งหิวทั้งรู้สึกแบบตื่นเต้นมากที่จะได้ไปกิน
เออ
ดินเนอร์สุดหรู ฝรั่งเศสจะด้วยไปเร็วตอนนี้เลย ตอนนี้ตื่นเต้นมากเธอเพราะว่าอาหารฝรั่งเศสแทบไม่ค่อยได้เคยกินเลยทุกคน
แค่ไม่เคยกินเลยอะ
ใช่เรียกได้ว่าไม่เคยดีกว่าอุ้ย <laughs> เรียกว่าไม่เคยเลยมันเป็นอาหารดูหรูดูแพงดูแบบไม่อยากจ่ายเงินอะ
ไม่อาหารฝรั่งเศสมีอะไรก่อนนะ
อาหารฝรั่งเศสหรอก็จะมีพวกอ่าโฟกาปะเธอโอ้แล้วก็พวกสปาสปาเกตตี้อะไรนะต่างอะไรอย่างนี้แน่เลยพวกแบบอาหารหรูๆใช้แบบเป็นเนื้อพรีเมียมพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ยคลิปนี้นะบอกเลยว่าจะเป็นคลิปที่นัทเนี่ยจะแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่สุดแล้วเพราะว่าคือพูดตรงๆแล้ววันทุกวันนี้ที่กินน่ะโอ้โหมีแต่อาหารแบบเพเพไม่ไม่ค่อยอะไรอาหารแบบเบเบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขากินอะไรกันก่อน เออเขาว่าประมาณนั้นแหละ แต่เขาบอกว่าจานละสองพันขึ้นนะที่เนี้ย สูงสุดคือจานละหมื่น
บ้า
วันนี้จะให้กินเลยอะ
จริงอะเนี่ย
ใช่เนื้อเนื้ออย่างดีเนื้อเนื้อเกรดเอ
งั้นอย่างเงี้ยเธอ ไม่ ไม่ใช่เธอฟังก่อนเอาอย่างงี้นะเราเอาแต่ของแพงๆก่อนของ
จัดไปดิฮะ
ราคาต่ำสุดพอยังไม่เอา
จัดไป
เดี๋ยวอิ่มก่อนเธอก็รู้เขาอิ่มง่าย
จัดให้เลย
เอ้ยตื่นเต้นมากอ่ะอย่างงี้ทุกคนนัทเนี่ยเตรียมรอที่จะไปถึงไม่ไหวแล้วแต่ว่าตอนนี้นะแอบมาเมาท์มอยกับทุกคนก่อนเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยที่ใส่แว่นเนี่ยเพราะว่ามีความลับทุกคนเออคือแบบเดี๋ยวเราจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้แว่นเนี่ยมันไม่ต้องใส่อีกต่อไป
อะไรวะ
เดี๋ยวออกเดาออกไหมทุกคนเดาออกไหมก็คือจะไม่ต้องใส่แว่นอีกต่อไปแล้วนั่นคือการทำอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
แค่นี้ก็น่าจะรู้เนาะก็แบบตื่นเต้นนะทุกคนรู้ไหมสิ่งนั้นที่นั้นจะไปทำเนี่ยก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
A few moments later.
จะถึงแล้ว
จริงเหรอ
เออเนี่ยใกล้ๆถึงแล้ว
แต่แต่ว่าตรงนี้ดูไม่เห็นมีโรงแรมหรือร้านหรูเลยอ่ะ
มีดิโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เออเดี๋ยวจะเลยตรงนี้กัน ถึงแล้วครับ
ถึงอะไรอ่ะ
ร้านที่เราจะพามากินไงที่มารีวิววันนี้
มันไม่มีอะไรเลยนะ
มันอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ขับเลยมา
อ๋อ ข้างหลังหลังเนี้ยเหรอ
ใช่
ก็ว่าอยู่ข้างหลังนี้มันเป็นพื้นที่ใหญ่อยู่นะ
มองไปดิ มองไปดิ มองหน้าต่างไปดิ มองจากหน้าต่างไปเห็นไหม
มีร้านลาบอยู่ แล้วทำไมหลังร้านลาบเหรอ ร้านลึกลับไปวะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็คือร้านลาบนี่แหละลาบยโสธร ลาบยโสธร
อะไรเนี่ย อะไรของเธอเนี่ยฮะอะไรฮะเอาดีๆร้านตรงไหนเธออย่าเล่นเยอะเขาหิวแล้ว
เอา ร้านนั่นไงร้านลาบ จริง
ร้านลาบ
ๆใช่
ลาบอันนี้
ใช่
ตรงนี้นะ
ใช่
ข้างทาง
ใช่
แล้ว แล้ว
ก็มันได้เหมาะสมกับชุดไงแค่เขาอยากให้มารีวิวตั้งใส่ชุดสวยแบบมันเป็นอาหารฝรั่งเศสเลยนะเธอไม่รู้เหรอฮะลาบอะ มีเนื้อก็มีเนื้อเนื้อซอยจุ อ่ะ ตัว
เธอไม่เล่นเกินไปนะ อันนี้เกินไปแล้วนะ
ทำไมกินไม่ได้หรอ
ไม่ใช่กินไม่ได้ปกติเขาก็กินอยู่แล้วแต่ทำไมเธอมาบอกเขาว่าไปกินอาหารหรูพาไปดีๆร้านไหนพาไปดีๆไม่รู้รู้ว่าแกล้งว่าทำเป็นแบบให้มาเห็นร้านอย่างนี้ก่อน
เร็ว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  ร้านนี้แน่ เขาติดต่อร้านนี้ไปแล้วเออ
โอ้ยเขารู้นะว่าเธอแกล้งว่าให้เขาแหมให้มาอารมณ์เสียใส่ตอนเห็นร้านส้มตำอย่างเงี้ยดิ
ไม่ไม่ไม่แกล้งไม่แกล้ง ไม่แกล้งไม่แกล้งลงมาลงมา ลงมาเลยลงมาเลย
เอาดีๆเธอไม่เล่ร้านอยู่ไหนดีๆพาไป
ลงมา เดี๋ยวพาไปเนี่ย ลงมาเลย
ไม่ลงนะถ้าไม่เอาอ่ะ
<laughs> ลงมาเลย นี่ทุกคนบอกเลยว่าข้างทางของจริง เอาเราก็ตูทำไม เปิด ตัว ไปก่อน อย่าทำเป็นนอยอย่าทำเป็นนอยอาจจะกินอะไรก็สั่งเลยครับอ่ะ
มาหลอกแบบนี้เธอ
โอ้ขอโทษครับ <laughs> ทุกคนดูนางนอยดิ ไม่
เอาไปสั่งเองเลยไม่สั่งด้วย
ไม่ เอาเดี๋ยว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 สั่งมาไม่ถูกใจอีก
ไม่รู้ไม่กินแล้ว
ก็วันนี้ตามใจด้วยไงอยากกินอะไรก็สั่งเลยเต็มที่
ไม่สั่งเองเลย
เดี๋ยวจะสั่งเป็นเนื้อโฟกาวที่บอกโอเคไหม
มีที่ไหนล่ะฮะ
มีตับหวานแล้วกันคล้ายๆกัน
น้ำมันน้ำมันตับเป็ด
คล้ายๆกัน
ไม่
กินไหม
ไม่กินนะเดี๋ยวเหอะ
มันมีเนื้อจานละหมื่น หมื่นกีบหมื่นกีบพอ แต่แต่ยิ้มยิ้ม
ไม่
แต่งชุดแบบนี้ เป็นบ่อยให้หน่อยแล้วกัน
อย่ามาบ้านะ
เร็วๆหิวน้ำแล้ว
หลอกเข้ามาแล้วยังให้เขาทำให้อีกเหรอ
เสิร์ฟน้ำให้หน่อยครับหิวน้ำนะครับเหมือนเหมือนชุดบ่อยเลยอะชุดนี้เหมือนผู้ดีอังกฤษอ่ะมันแบบสูตรน้ำตาลเนคไทสีแดง เราเราจะกินไหม
ไม่กินด้วยแล้วก็ดูอาหารมาเขาก็ไม่กินเขาจะอดใจ
พูดแล้วนะ
ไม่กินไม่กินไม่ชอบ
เออจำคำพูดไว้เลย
กินไม่เป็นหรอกโอ้สั่งอะไรมาเมื่อกี้เห็นปลาร้าบ้าเหรอ สั่งปลาลุงปลาร้าดูด้วย
โอ้โหดูด้วยดูด้วย
ดูด้วยว่ายังไง
ทุกคนนี่คืออาหารของเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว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 
อะไร
คืออะไร คืออะไร
ฮะ จะมาลองชิม
เดี๋ยว เมื่อกี้พูดเองปลาลงปลาร้าคืออะไรฮะ
สั่งอะไรมาเมื่อกี้เห็นปลาร้าบ้าหรือเปล่า
หยุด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 นี่
เขาจะลองดูว่าปลาร้าที่นี่เขามันแบบว่าเทียบเท่ากับที่เขาเคยกินที่ปารีสหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ปารีสปารีสไม่มีปลาร้า
นี่
ไหนขอชิมก่อนนะครับอันนี้ทุกคน โอ้โห ไหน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  ทุกคน อืม ข้าวข้าวเหนียว ขอบคุณครับ ข้าวเหนียวจิ้มกับน้ำปลาร้า ได้ทุกคน แล้วก็มาด้วย คอหมูย่าง
บ้าอะไรนักหนาเดี๋ยวช่วยกิน
เนี่ยช่วยกินช่วยกิน
เขาไม่ค่อยชอบกินอยู่แล้วเขาช่วยกินเฉย
ช่วยกิน เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวสองคำติดเลยเหรอ บอกเลยว่าถูกใจนางมากครับ รีบบอกไปกินอาหารฝรั่งเศสอาหารฝรั่งเศสกินไปไหม แต่อย่าเลย ว่าเดี๋ยวท่าแท้ของนัท ท่าแท้ของนัทจริงๆอันนี้เป็นคอหมูย่างนะครับอุ้ยคอหมูย่างน่ากินมาก
หมูออสเตรเลียพรีเมียมเกรด เอ ไฟ
ใช่เออมันต้องจินตนาการไง
พร้อมน้ำจิ้มที่ใช้พริกจากประเทศอเมริกา
เป็นน้ำจิ้มทัฟเฟิลเห็ดทัฟเฟิล
ว่าเห็นทัฟเฟิลมันเลยดำๆหน่อยเนาะ
เออ จะคล้ายๆกัน
อ่าลองชิมกัน
เออเรากิน นะแน่แน่ เมื่อกี้ใครพูดว่าไม่กิน
ไม่กินหรอกไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ของแบบนี้ใครจะกินกัน
คำที่สองอะนะคำที่สองอะนะ
เอาก็เธอบอกให้เขาชิมอ่ะ
อ่ะ
รีวิวไม่ใช่เหรอ
ลืมอะไรไปเปล่าลืมอะไรไปเปล่า เออ อุ้ย ใจเย็น
เนื้อ
ใจเย็นให้มันดูเหมาะกับชุดด้วย
Five minutes later.
เดี๋ยว อะไร อันนี้คือปกติของเธอใช่ไหม
เรายังถ่ายอีกเหรอ
เออ
เราไม่เล่นแล้วนะ
แหมเมื่อกี้อยู่แบบอยู่หน้ากล้องคือแบบกินปกตินะใช้ตะเกียบใช้ช้อน <laughs> อุ้ย อันนี้คืออะไร เออกินปกติแหละเร็วๆก็รับได้ อยู่กับเธอมานานแล้ว
รับได้ก็หลายปีแล้วก็ต้องรับได้แล้วแหละ
เฮ้ยหลายคนรับได้เปล่า
ในในกล้องรับได้เปล่า
เออกินปกติไปเลย
ได้นะ
เออได้ <laughs> เอาเต็มที่เลยเต็มที่อ่ะ เออ
อ๋อแซ่บหลายแซ่บหลาย
แค่เห็นเธอกินก็เขาก็ดีใจแล้วเนี่ย อืมเป็นไง
พรุ่งนี้มาอีก
โอ้ดีมาอีก <laughs> ใส่ชุดสูทนะ
เดี๋ยวเหอะ
เอาปิดคลิปปิดคลิปด้วยฝากปิดคลิปด้วยเดี๋ยวกินเพลินเร็วๆปิดคลิปก่อน
ไม่ตื่นแล้ว
เร็วๆปิดก่อน อย่าให้กินต่อ โอ้ย เออฝากปิดคลิปก่อนกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็วๆบอกด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ไม่เรารู้สึกไงว่าชอบอาหารแบบไหนมากกว่าฮะ
ถ้าเลือกได้
เอาได้ได้
ก็กินอย่างนี้แหละ
เออถูกปากที่สุดใช่ไหมใช่
เพราะว่าเอาตรงๆนะถ้าเธอให้ไปกินฝรั่งเศสเนี่ยพูดเลยว่าตื่นเต้นมากอยากกินแต่ก็ไม่ควรจะมาหลอกเขาเหมือนกัน
เขาขอโทษ
ขอโทษลักหนาเลยเดี๋ยวคืนนี้จัดหนักแน่
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่ คืนนี้โดนลงโทษหนักมากบอกเลย
อะไรกลับไปทำความสะอาดบ้านเหรอ
จำอุปกรณ์ได้ไหม
อุปกรณ์อะไร
เดี๋ยววันนี้เธอเป็นทาสเขา
ไม่เอาให้เขาใส่เหรอ
วันนี้ตีวันนี้วันนี้เธอโดนตีแน่
โอ้ยรออยากดูแล้วอะอยากเห็นแล้วอะ
ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย